เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ก็เป็นวันเกิดของพระเอกหนุ่ม ณเดชน์ คุกิมิยะ หรือตอนนี้เรียกกันว่าพี่ยักษ์นะครับผม ตั้งแต่กับคุณญาญ่าเนี่ยวันเกิดในปีนี้ก็ได้ไปกินข้าวกับผองเพื่อนนะครับผม แต่ว่ามีเซอร์ไพรส์นะครับผม นั่นก็คือซานตาคลอสในงานนั้นคือ คุณน้อยวงภูนะครับผม ถ้าให้ผมเดาก็เพื่อนของคุณญาญ่าเนี่ยน่าจะเชิญมาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้คุณณเดชน์โดยเฉพาะเลยนะครับ โดยตัวผมที่เป็นแฟนของคุณณเดชน์เนี่ย ผมเคยเห็นคุณน้อยวงภูก็เคยถ่ายกับคุณณเดชน์ญาญ่ามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม ในงาน Thor and Thunder นะครับ ช่วงโปรโมทหนัง แต่ว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นสองคนนี้เคยร่วมงานกันนะครับ ก็หวังว่าในอนาคตคุณน้อยวงภูเนี่ย ก็อยากให้มาร่วมงานกับคุณณเดชน์ญาญ่านะครับผม ร่วมงานเรื่องอะไรดีอะก็ไม่ละครก็หนัง หรือว่ามิวสิกวิดีโอมั้งครับผม